สวัสดีครับ เราอยู่กับหัวข้อ gaslighting กันนะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้จักคำคำนี้คืออะไรนะครับ ทางความหมายทางจิตวิทยาเลยของคำว่า gaslighting นะครับ ก็คือการควบคุมหรือบงการจิตใจผู้อื่น ด้วยการกระทำให้เขาสงสัยความทรงจำหรือการรับรู้ของเขาเองเนาะแต่ว่าเห็นความหมายไหมแล้วดูชื่อดูคำนะ gaslight แสงไฟแสงไฟจากเตาแก๊สหรือว่าแสงไฟจากแก๊ส คือแบบงงมากว่าทำไมความหมายของภาษาอังกฤษกับความหมายของเชิงจิตวิทยามันมีความแตกต่าง วันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันนะครับ ไปหาข้อมูลมาแล้ว <laughs> นั่นก็คือคำว่า gas light นะครับ มันเป็นหนังนะครับ ต้องบอกก่อนเป็นละครเวทีที่ชื่อว่า gas light ตอนปี 1938 นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นหนังในตอนปี 1944 เนาะ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวนะครับของชายที่อยากจะฮุบสมบัติภรรยาเนาะจริงๆก็เป็นคนปกติทั้งคู่นะครับ แต่ว่าผู้ชายเนี่ยอยากจะฮุบสมบัติภรรยาใช่ไหมเขาก็เหมือนกับแกล้งหรี่ไฟ ตะเกียง นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตะเกียงแก๊สเนาะก็หรี่ไฟ แต่เขาก็บอกภรรยาว่าเนี่ย ไฟมันยังปกติอยู่นะ ผมยังมองเห็นชัดเจนอยู่เลย ภรรยาก็จะบอกเหมือนว่ามันว่าอ้าว ทำไมแบบ ก็ไฟมันหรี่อะไรเงี้ยมองไม่เห็นมองอะไรไม่เห็นไม่ชัด แล้วก็พอทำอะไรผิดก็กลายเป็นว่าภรรยาผิดทุกอย่างเลยนะครับทั้งนี้จริงๆคือภรรยาปกติสามีเป็นคนหรี่ไฟเองทำให้เขามองไม่เห็นทำให้เขาทำอะไรผิดพลาด เนาะข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวหนังไม่ได้แม่นนะ ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมดู นะครับแต่ว่าคำคำนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับเพราะมันน่าสนใจตรงที่ว่าในบริบทสังคมปัจจุบันนะครับเราจะเจอแบบคนที่เป็น gaslight หรือว่าทำแบบ gaslight เยอะมากๆเลย นะครับ เรามาดูที่เขาทำกันก่อนดีกว่านะครับว่าอะไรที่มันเข้าข่ายคำว่า gaslight ได้บ้างนะครับอันแรกเลยนะครับคือปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นะครับคุณเคยเจอปะ อย่างเช่นแบบอะไรนะอันนี้ผมเอามาจากแชทนะครับ แชทที่ว่าผมไป search มา ChatGPT แล้วผมก็ส่งมาให้ตัวเองอ่าน <laughs> มา อย่างเช่นเขายกตัวอย่างมาอย่างว่าเมื่อวานคุณตะโกนใส่ฉันมันทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี แต่เขากลับบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ตะโกนใส่คุณนะคุณคิดไปเองหรือเปล่าอ่ะอันนี้เหตุการณ์แรกมาดูเหตุการณ์ที่สองนะครับ บอกว่าคุณเป็นบ้าหรืออ่อนไหวเกินไปผมอาจจะเจอในกรณีที่แบบอ่อนไหวเนาะ ฉันเห็นคุณแอบแชทกับผู้หญิงคนนั้นนะ <laughs> ทำไมสถานการณ์มันว่าน่ากลัวจัง เขาก็จะบอกว่าโอ้โหเธอมันโรคจิตชัดๆระแวงไปเอง ใครเคยแบบว่าเจอโมเมนต์แบบนี้ไหมอ่ะอันที่สามนะครับ ทำผิดแล้วโยนความผิดกลับมาหาคุณ คุณลืมวันครบรอบอีกแล้วเหรอ ก็เพราะเธอไม่เคยทำอะไรพิเศษให้กับฉัน ฉันเลยไม่คิดว่ามันสำคัญโอ้ยเจ็บอะ โอเค อันที่4นะครับ บิดเบือนความเป็นจริง หรือทำให้สงสัยในตัวเอง อันที่5นะครับทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองผิดตลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมของ gaslight นะครับที่ทำกับเราเนาะก็คือว่าง่ายๆว่าเขาไม่ยอมรับความเป็นจริงแหละ แล้วก็พยายามที่จะกดให้เราอยู่ต่ำกว่าเขานะครับ ในเชิงของที่ทำงานล่ะบางคนอาจจะสงสัยที่ทำงานล่ะนะครับ ซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันอย่างเช่นปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับ หรือว่าบิดเบือนข้อเท็จจริง แบบว่าวันก่อนเราไม่ได้คุยกันอย่างนี้นะทั้งที่แบบมึงนั่นแหละคุย <laughs> หรือว่าทำให้คุณสงสัยในความสามารถของตัวเอง อย่างเช่นตัวอย่างคำนะครับ ใครๆก็ทำได้ ทำไมคุณทำช้าจัง คุณทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะ ไอ้คำพวกเนี้ยทางนั้นเลยนะทุกคน อันที่4โยนความผิดกลับมาหาคุณ อันที่5นะครับบ่อนทำลายความมั่นใจต่อหน้าคนอื่น นะ เหมือนทำเป็นพูดจาล้อเล่น แต่เสียดสีข่มคุณต่อหน้าทีมเพื่อให้คุณรู้สึกด้อยค่า อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เป็น gaslight นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ควรทำนะ ต้องบอกก่อนนะว่ามันมีก็ต้องมีเขาเรียกมีผลก็ต้องมีเหตุเนาะ เหตุนะครับของคนที่ทำ gaslight เนี่ยก็คือควบคุมและมีอำนาจอยากควบคุมหรือว่ามีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นนะ อันที่2คือเบี่ยงเบนความผิดความรับผิดชอบ อันที่3นะครับรักษาภาพลักษณ์ทางสังคม อันที่4นะครับทำให้รู้สึกอีกฝ่ายด้อยค่าไม่กล้าต่อต้าน อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบ ก็จริงเพราะคนได้ผลประโยชน์คือคนที่ทำเนาะแต่ว่าคนที่เสียผลประโยชน์นะครับก็คือคนที่ถูกกระทำนะฮะซึ่ง บางทีอะถ้าเรากระทำเยอะๆเราก็จะแบบเป็นคนที่เฟลไปเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นบางทีผมก็รู้สึกว่าอย่างเช่น ผมก็เคยมีประสบการณ์ว่าแบบทำอะไรพลาดรู้สึกทำตัวเองทำอะไรพลาดเยอะมากๆเลยแล้วพอมานั่งคิดแบบมานั่งคิดดูกันอีกทีหนึ่งก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวนะ คือโดยปกติเรื่องพวกเนี้ยมันไม่สามารถทำคนเดียวได้อยู่แล้วแล้วการที่เราทำคนเดียวแล้วมันพลาดมันก็เป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่เรื่องที่แบบพิเศษเอ็กซ์ตร้าใส่ไข่ซึ่งแบบอ้าวจริงๆมันเราก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวเนอะแล้วก็มีทีมจริงๆทีมมันก็ต้องช่วยๆกันทุกคนถูกไหมฮะงานมันถึงจะสำเร็จได้มันก็เป็นเรื่องปกติด้วยว่ะแต่ทำไมตอนนั้นคิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันกลายเป็นว่าเป็นเราคนเดียวที่ผิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็แน่นอนมีเหตุมีผลนะครับก็ต้องมีวิธีการป้องกันนะอันนี้รวบรวมความ วิธีการป้องกันมาให้แล้วนะครับหนึ่งเลยก็คือยืนหยัดความเป็นจริงของตัวเองนะครับ จดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นเขียนอธิบายรวมถึงความรู้สึกด้วยนะครับไม่ใช่เกิดเหตุการณ์อะไรต้องอธิบายความรู้สึกตอนช่วงนั้นด้วยนะครับแล้วก็ต้องเคลียร์ตัวเองเหมือนกันหมายถึงว่าเคลียร์ให้คนอื่นเขาเข้าใจตัวเองเหมือนกันบางคนอ่ะอย่างผมเป็นคนติดที่ว่าไม่เป็นไรความจริงเดี๋ยวมันความจริงจะปรากฏอ่ะไอ้ความจริงอ่ะมันไม่เคยปรากฏหรอกมัน แล้วบางทีอ่ะคนที่แบบทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองอ่ะเขาก็รักษามันอย่างดีมากๆเลยความจริงมันไม่ได้ปรากฏหรอกฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปรอความจริงปรากฏครับบางอย่างถ้าพิสูจน์ตัวเองได้พิสูจน์ตัวเองเนาะแต่ก็ไม่ต้องโอเวอร์เกินไปจนมันดูน่าสงสัยหรือน่าอึดอัดนะครับ อันที่สองนะครับสร้างระบบสนับสนุน เนาะ คือเหตุการณ์แบบนี้บางทีมันไม่รู้ตัวจริงๆเอาจริงๆคือคนที่รับมันแยกไม่ออกหรอกว่ามันคือเหตุการณ์ที่เราผิดจริงๆหรือเหตุการณ์ที่แบบ มันต้องเป็นเหมือนกับร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆไหมถ้ามันไม่มีคนน้องเข้ามาดูมันมองไม่ออกนะครับและอีกอย่างหนึ่งบางทีมันโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำมันมีแต่สีเทามันแค่เทาเข้มเทาอ่อนเทาแบบไหนเท่านั้นเองซึ่งจริงๆไม่ต้องไปพิสูจน์หรอกว่ามันเทาแบบไหนมันเสียเวลามากๆเลยเพราะฉะนั้นการที่มีคน support มีคนสนับสนุนหรือมีคนที่คอยเตือนหรือคนคอยแนะนำอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับที่จะรับสภาวะแบบนี้ได้นะครับ3กำหนดขอบเขตนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเขาล้ำเส้นเกินไปไม่เคารพเราเนี่ยอันนี้เราก็ต้องกำหนดขอบเขตแล้วว่าเราให้เท่าไหนแล้วถ้าเกินมาก็คือแบบก็ถือว่า ก็ต้องคุยกันเนาะ อย่าพยายามเอาชนะครับอันนี้สำคัญมากเถียงกับคนที่เป็น gaslight นะครับมันไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าเขาก็จะแบบบื้อๆไปเรื่อยอ่ะพอนึกออกไหม อันที่5นะครับ พิจารณาความปลอดภัยทางอารมณ์ของจิตใจตัวเองเนาะซึ่งอันเนี้ย ChatGPT บอกสำคัญมากนะครับคือเขาเอาไปข้อสุดท้ายเลยเว้ยเราตระหนักจริงๆว่าสุดท้ายแล้วอะครับจิตใจตัวของเราเองอะมันสำคัญที่สุดนะเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาบิด อย่าให้ใครมาทำมาพังทลายเพราะสุดท้ายแล้วอะ บนโลกใบนี้สุดท้ายแล้วอะถ้าเราไม่เหลือใครอะเราจะต้องเหลือตัวเองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่สำคัญที่สุดของตัวเราเองมันคือตัวเราเอง เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้มแข็งให้ได้มากขึ้น นะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบเป็น gaslight เนาะ เชื่อว่าหลายๆคนในชีวิตประจำวันนะครับก็อาจจะเผลอ gaslighting กับคนอื่นแบบโดยไม่รู้ตัวเองก็มีเหมือนกันอาจจะเพราะความกลัวอาจจะเพราะความอะไรหลายๆอย่างซึ่งบางทีมันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเอามาคุยเข้ามาเคลียร์เข้ามาเข้าใจก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อบางทีแบบอาจจะไม่ต้องไปทำพฤติกรรมแย่ๆกับใครแล้วก็ไม่ต้องไม่ให้ใครนะฮะทำพฤติกรรมแย่ๆกับเราเช่นเดียวกัน บ๊ายบาย